สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาชมนะครับยางที่ผมใช้นะครับใช้รถส่วนตัวเลยผมก็เป็นร้านยางนะครับชื่อร้านประมุขการยางสองห้าสามสองนะครับเป็นยางชุดที่สองแล้วนะที่ใช้นะครับแต่ก่อน ยางที่ติดรถมาก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ติดรถมาเป็นยี่ห้อดังเลยนะครับเราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นยี่ห้อ Kumho นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เอามาจำหน่ายด้วยก็เลยต้องต้องลองครับจากลองอพอเอามาใช้รุ่นชุดแรกนะครับเป็นรุ่น พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด นะครับก็ ก็ถือว่าประทับใจมากนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับก็ ให้ความทั้งการยึดเกาะถนนความนุ่มนะครับ ความนุ่ม การขับขี่บนความเร็วสูงเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นยางที่ ทดสอบหมดไปแล้วชุดหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีมากประทับใจก็เลย มาใช้ชุดที่สองนะเป็นรุ่น พี เอส เจ็ดสิบสอง นะครับ Sport EV นะ พี เอส เจ็ดสิบสอง Sport EV นะครับ รองรับความเร็วอยู่ที่ Y นะครับสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับตัวนี้นะครับสิ่งที่ได้ ขึ้นมาจากรุ่น พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ก็คือนะครับ ความนุ่มนะความนุ่มนี่ขึ้นมานะครับดีมากความนุ่มทำได้ดีแล้วก็การเก็บเสียงนะครับเสียงจะเงียบขึ้นเยอะนะครับ ค่อนข้างได้เงียบขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็การประหยัดน้ำมันครับรู้สึกได้เลยนะครับว่าอัตราสิ้นเปลืองนะครับ อของรถดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ รถก็จะมีตัวจับเนาะว่า น้ำมันการสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับก็ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ของผมก็ใช้มาแล้วอยู่ที่ ประมาณหกเดือนครับ ตัวนี้ใช้มาหกเดือนแล้วก็ คุณภาพก็ยังไม่ได้ลดลงเลยนะครับจาก ตอนเปลี่ยนที่แรกนะครับก็ถือว่ายังรักษาคุณภาพได้อยู่หลังผ่าน มาหกเดือนแล้วนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นยางที่คุ้มค่าแล้วก็ คุณภาพถือว่าถ้าไปเทียบตลาดบนเนี่ยก็ถือว่าได้สบายสบายเลยนะไม่มีที่ติเลยนะครับ เครื่องเรื่องความเงียบก็คะแนนสิบเต็มสิบให้สิบเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับการยึดเกาะถนนนะครับวิ่งบนความเร็วสูงนะครับก็ สิบเต็มสิบให้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาอยู่ ทดสอบบนรถนะครับอันนี้ก็เป็นถนนนะครับถนนผมก็อยู่อำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็น ทางต่างจังหวัดนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีหลุมมีอะไรค่อนข้างที่จะเยอะ ตอนที่ผมเคยเอ่อตอนที่ใช้ พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ก็เคยตกหลุมหนักๆก็คิดว่ายางไม่น่าจะรอดแล้วนะคิดว่า ถ้าระเบิดไปก็คงก็คงไม่ได้โทษยางนะเพราะว่า ลงหนัก มากนะครับ แต่ก็ยางไม่เป็นอะไรนะครับไม่เป็นอะไรเลยไม่ระเบิดไม่บวมนะครับก็ใช้จบก็ถือว่า ดีนะครับดีความทนทานก็ให้ให้สิบเต็มสิบเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ เรื่องความทนทานยิ่งถนน ต่างจังหวัดแบบนี้นะครับ ก็ ถ้ายางไม่ดีจริงก็ผ่านมาได้ค่อนข้างยาก ยิ่งยางแก้มเตี้ยๆแบบนี้นะครับ ยางกลุ่มสปอร์ตแบบนี้นะครับ ซีรีส์ยางอยู่แค่สามสิบ สามสิบห้านะครับ ก็ รอดถนนต่างจังหวัดได้ก็ถือว่าผ่านนะครับเรื่องความทนทานนะครับ ท่านไหนที่สนใจยางคุณภาพในราคาที่ไม่ได้แพงโอเวอร์จนเกินไปนะครับ ก็เป็นยางที่ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ดีมากนะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากคุ้มค่าเกินราคานะครับ ต้องย้ำเลยว่าเกินราคามาก อ่า